ส่วนหนึ่งคือเรียกว่าพอดีของผมเนี่ยต้องบอกว่าเรามีการรวมรวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มในการจัดตั้งเรียกว่าสถานีตรวจสอบอากาศในสวน ซึ่งซึ่งพวกผมจะเรียกมันว่าสารภาคภูมิ เราเราเริ่มต้นทำกัน หก จุดในภาคตะวันออก นะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกันว่า พื้นที่ที่มันต่างกัน การจัดการที่มันต่างกัน มันจะมีผลต่อการพัฒนาและการเจริญเติบโตของทุเรียนอย่างไร แล้วเราก็เอาข้อมูลทั้งหกแปลงเนี่ย มานั่งคุยกันเรื่อยๆ มานั่งคุยมานั่ง discuss กันว่าเฮ้ยวิธีการแบบนี้สภาพอากาศที่เปลี่ยนไป เราควรจะต้องจัดการแบบนี้นะทำแบบนี้นะ มันทำให้เรา เห็นภาพต่างๆได้เร็วขึ้น ช่วงจังหวะ จังหวะวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยที่อากาศแห้งอ่ะ
อืม
ลมแรงอากาศแห้งเนี่ย
อา นั่นแหละ
ไอ้พวกเนี้ยรัด
ติด ติดเลย
ติดเลยใช่ครับมันจะแห้งไวมากเพราะอากาศมันแห้งมากในช่วงนั้นนะฮะ
อืม อืม
ผมเองเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงที่สวนของผมเนี่ยก็จะเป็นรุ่นหลักรุ่นเนี้ยประมาณ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสวนส่วนแล้วก็จะมีรุ่นเนี้ยอีกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับคือช่วงเนี้ยก็ต้องจัดการเรื่องของหมวกเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราแกะช้าเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าตอนเนี้ยเริ่มมีหนอน
สาม อืมใช่
จะไปเกาะอยู่บริเวณตรงเนี้ยครับ วันติดต่อกันแล้ว
โอ้ ถือว่าดีเลย
ความความชื้นอากาศนะครับเรียกว่าอุณหภูมิไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ความชื้นอากาศก็ไม่สูงและไม่ต่ำ
อืม
ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีพอดี
อืม
คือความชื้นอากาศอยู่ประมาณอ่า ตั้งแต่ช่วง ห้าสิบห้า ถึง แปดสิบห้า นะครับความชื้นอากาศอยู่ในเกณฑ์เนี้ยที่ว่าสวยเหมาะนะครับอากาศความชื้นอากาศดีมากเลยนะครับในเขตเขตระยอง
อืม
นะครับแล้วเป็นอย่างนี้มาหลายวันต่อเนื่องแล้วด้วย
อืม ใช่
เพียงแต่ว่าไอ้ความชื้นดินของเราอ่ะมันน้อยไป คือพอฝนไม่ตกสิ่งที่
น้อย
ใช่
กังวลเนี่ย
คือความชื้นในดิน
สิ่งที่กังวลก็คือว่าพอฝนมันตกน้อยความชื้นในดินน้อยเราก็กังวลกังวลว่าในช่วงของการ บำรุงลูกที่เราต้องใช้น้ำในการช่วงสร้างเนื้อระยะตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอวิกฤตได้
อ่า อืม
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ <coughs> เราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะครับ ในจังหวะที่ อุณหภูมิสูงขึ้นอากาศร้อนเนี่ยปากใบต้อง หรี่ เพื่อลดการ
ใช่
คายน้ำบางแล้วถ้าเกิดอุณหภูมิเกินสามองศาขึ้นไปเมื่อไหร่กระบวนการทำงานต่างๆของต้นไม้มันจะหยุด
อา ลดการคายน้ำ ค่ะ
และในช่วงสัปดาห์มาเนี่ยเราเจออุณหภูมิที่เกินสามสิบห้าองศาหลายวันนะครับ
อืม
แบบเนี้ย มันจะทำให้ก็ว่าชั่วโมงการทำงานของทุเรียนของเราในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างแคบ นะครับมีชั่วโมงการทำงานน้อย แต่สิ่งที่พิเศษมากๆที่วันนี้คือที่สวนเฮียสุเนี่ย
อืม
ที่เนี้ยนะครับมันจะเป็นพื้นที่พิเศษ สำหรับการทำสวนทุเรียนคือเขาสามารถเป็นพื้นที่สามารถรับได้ทั้งลมบกลมทะเล
ใช่
อ่ามันเลยทำให้ที่เนี้ยนะครับจะมีต้นทุเรียนของที่เนี้ยนะสวนทุเรียนที่เนี้ยจะมีชั่วโมงในการทำงานมากกว่าแปลงอื่นๆทั่วๆไป ครับ พอได้ดอกทุเรียนแล้วเนี่ยพอดอกทุเรียนของเราเนี่ยเขาเรียกเข้าสู่ระยะกระดุมหรือระยะมาแว้งเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องเริ่มแต่งดอกนะครับก็จะแต่งเราก็จะใช้ตัวไหนอุปกรณ์ที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าขอเกี่ยวกระเบื้องหลังคานี่แหละ ก็ใช้ตรงนี้นะครับมันสามารถดันได้ดึงได้
ค่ะ
อ่านะครับพวกนี้เราก็ต้องแบบคอยแต่งดอกให้แบบคือการแต่งดอกเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นการเลือกดอกให้ในกิ่งเดียวเนี่ยในกิ่งนั้นๆเนี่ยดอกมันเสมอเป็นรุ่นเดียวกัน เอาลูกทุเรียนออกมาเนี่ยหนึ่งลูกนะครับมาตรฐานนะครับมาตรฐานทุเรียนส่งออกนะครับตามมาตรฐานของมกอชนะครับก็คือเบอร์ A นะครับห้า สี่ภูหนึ่งเม็ดถึงห้าภูเต็มอันนี้คือเบอร์ A นะครับเบอร์ B นะครับสามภูหนึ่งเม็ดถึงสี่ภูอันนี้คือเบอร์ B แล้วก็เบอร์ C นะครับสองภูหนึ่งเม็ดถึงสามภูนะครับคือเบอร์ C อันนี้คือมาตรฐานการส่งออกถ้าเกิดว่าที่ต่ำกว่านี้ก็คือจะเป็นเบอร์ตกไซส์ขายในตลาดแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้มาตรฐานของเบอร์ A B C แล้ว เราก็ต้องวิธีการทดสอบเนี่ย ตัดทุเรียนที่เป็น ไซส์ขนาดไข่ไก่นี่แหละมานะครับ แล้วเราก็ใช้มีดเล็กเนี่ยหนึ่งอันมีดปอกผลไม้เนี่ยครับมาปาดดูตามร่องพูของทุเรียนนะครับเพื่อเราจะได้จดจำได้ว่าแต่ละพูเนี่ยแบบนี้มันจะมีกี่เม็ดพูไหนมันมีกี่เม็ดแล้วเมื่อเราจำภาพนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถไปแต่งบนต้นได้อย่างเฉียบเลยอ่ะ ที่อากาศมันร้อนแบบนี้นะครับกระบวนการทำงานของต้นไม้มันมันลดลงการพัฒนาการเจริญเติบโตการทำ หรือจะเป็นเปลี่ยนเป็นแป้งน้ำตาลต่างๆเนี่ยมันก็ลดลงจริงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องช่วยเขาเนี่ยก็คือช่วยให้ต้นต้นไม้ของเราเนี่ยต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันมีกระบวนการในการ เผาผลาญ และก็เคลื่อนย้ายน้ำตาลให้ได้มากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเขาสามารถเผาผลาญและเคลื่อนย้ายน้ำตาลได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตหรือ การนำไปใช้ในส่วนต่างๆในการสร้างแป้งได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน เราเห็นแล้วอดีต สิ่งต่างๆที่ ได้ทำไว้ มันไม่สามารถเพิ่มศักยภาพได้เราก็ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่าง มันเลยทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำต่างๆเหล่านี้มันตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆชาวสวนการตอบโจทย์นะพี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มศักยภาพอย่างเดียวนะ มันสามารถทำให้เราลดคอส ในการผลิตลงได้อีกด้วย แน่นอนครับทุกคนต้องการผลกำไรสูงสุดทุกบาททุกสตางค์ที่ลดลงไปหมายถึงผลกำไรที่เพิ่มขึ้น